นี่ปลาเยอะมาก
หนูกลัวไก่เทือนนี่
นี่ไก่ปลา
โอ
ไก่ป้ลา อู้นี่ให้ดูไก่ปลานี่ไก่ปลา
นี่ผัดกะเพรานก นี่นก
แล้วมีนกด้วยนกอะไร
ผัดกะเพรานก
นี่มีนกด้วย ผัดพริกน่าจะผัดพริก ผัดพริกนก นี่นก
ผัดกะเพราร้านว่าผัดกะเพรา
เอากะเพราเลยไม่เห็นใบกะเพรา
<laughs> ร้านกินหมดแล้ว
<laughs> นี่ครับของโปรดผมเลยครับ ปลากระดี
ได้น้ำนั่นไงน้ำ
ปลากระดี แกงส้มนี่ฝีมือหลาน วันนี้มาแวะมานั่งกินบ้านหลานนะครับ แล้วก็จะค้างที่นี่1 คืนนะครับอันนี้ผัดหมู ผัดผักนะ นี่อันนี้ของโปรดผม ปลากระดี ผักนี่ผักบ้านๆเลยมะเขือขนุนอ่อน นี่ คั่วอะไรนะเมื่อกี้คั่วไก่เนาะ
ใช่
คั่วไก่ข
คั่วไก่บ้านเหรอ
ั่วไก่บ้าน
ไก่ป่าหรือไก่บ้าน
ไก่ป่า นี่นกน่ากินทั้งนั้นเลย นี่นะเพื่อนๆนะดู ไอ้หมา หมาบอกก็คิดถึงเหมือนกัน
ว้าวของโปรด
นี่ ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ของไอ้ฝนของแม่ฝนเดี๋ยวแม่ฝนต้มหนังแต่ว่าเขาชอบต้มแบบใส่กะทิ
เออก็กินได้
หรือว่าที่ใส่เดี๋ยวกลัวลุงไม่กินข้าว
ลุงไม่กิน นี่
ขอบคุณค่ะ
เนื้อหนังไอหมูหนัง นี่นะเพื่อนๆนะเป็นหมูหนังนะเป็นหนังนี่จะมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวหอม หากินยากนะหากินยากในเมืองไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่หรอก นี่เป็นหมูหนังของโปรดของคนนี้ <laughs> ชอบกินมาก เราช้อนมานั่นไหน นี่เดี๋ยวผมจะกินหนังให้ดูก่อนนะ แต่ว่าผมลดไขมัน นี่
ชิมหน่อยได้ไหม
หนัง
อืมอร่อย
หอมมากหอมมาก
โอ้ฝีมือใครเนี่ย
หอมสุด
อร่อยมากอ่ะ
อยากจะบอกเลยนะว่า
อร่อยแล้วหิว
มันหอมมากหอมจริงๆหนังเป็นอะไรที่แบบ
อืม อร่อยมาก
สุดยอดนี่กินหนังนี่ หนัง
ชื่นใจเลยนะ อืม ข้างทางก็ไม่อร่อยเท่า
ไม่มีขาย
อืม นี่ก็อร่อยนี่ชิมมันนี่เนี่ย
อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดที่ปลานี่ปลาน่าจะเป็นปลาแม่น้ำ
โห
ที่หลานๆไปหากันมา นี่นะครับนี่
หืมอ้วนชิมยังอร่อยมาก
โคตร
อืม
อันนี้ไก่บ้าน
อืม บ้านเธอนี่ทำกับข้าวอร่อย
ทำกับข้าวอร่อย
ทั้งครอบครัวนะ จ้า
น้องมาแล้ว
ฮะ
พี่บอกว่าอะไร
เอาของเล่นไปแบ่งกันเล่นดิของเล่นอยู่ไหน
กินหนมเลยลูกอยากกินอะไรแกะเลยค่ะ
น้องลงมากินขนม
กินเลยอยากกินอะไรกินเลยเนี่ยเปิดเลยลูก
กินเลยลูกกินเลย
ไก่เที่ยนลุง
ไก่เดือนเหรอ
อร่อยมาก
ไก่ปลา
อร่อยมาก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 
มากินพร้อมกันมากินพร้อมกัน
กินพร้อมกันกินพร้อมกันไปหนูอยากกินอะไรแกะเลยลูกอ่ะ
มา กินพร้อมกัน ไก่ดี
ฮะ
มาลูกมานะ
ร้านทำอร่อยมาก
เอามาแล้ว
อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันอร่อยทุกอย่าง
เอาไปก่อนร่วมมัน
อืม
แกงส้มอันนี้ปลาน้ำท่วมไหม
ไอปลาเขาลอยย่องได้ในคลองใหญ่
ในโก้ ของตาพี่อะ
อ๋อ
อืม
ลูกไปอยากกินข้าวไหม
อร่อยอร่อยมาก ฝีมือรส
อร่อยมาก
ทุกอย่าง
อร่อยมาก
ยังเพิ่งกินนี่กินกัน
โลมา
เรามา
โลมาครับ
ดูขนตาเขาดิอย่างยาว
หลานตัวน้อย เนี่ยตัวอย่างเงี้ยน่ากิน
ไม่บีไม่ชอบบอก ไม่บี ไม่บีเป็นของน้อง
เบบี
ไม่บี
เบบี
แต่ตันกินปลาไหม อืม
กินข้าวไหมพี่ตัน
พี่ตันตันไม่กินอะไรทั้งนั้น อันนี้เป็นแกงไก่ป่านะครับ
อร่อย
ไก่ป่าจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นไก่ป่าเล่นๆนะเพราะว่าน้ำท่วมไก่มันหนี
พายเรือ
พายเรือเจอ
ยิงกระปังลูกยิงกระปังลูก
ยิงกระปัง
สอยกระหนังกระติกมา
พายเรือ
ไก่ป่าจะเหนียวเหมือนไก่บ้านไหม
ไก่บ้านจะเหนียวกว่า
อ๋อ
อันนี้จะไม่เหนียวอร่อย
ไม่กินเหรอ
กลมกล่อมมาก
กินแล้ว
กินมือเดียว
ต้องรีบกินแม่ลูกอ่อน
อันนี้ผมจะกินนกผัดได้หรือ
ผัดเปล่า
ผัดเปล่าใบเปล่าไว้ได้หมดเหรอ
ใบเปล่าน้ำท่วมไปแล้วใบเปล่าน้ำท่วมไปแล้ว
ใบเปล่าน้ำท่วมไปแล้ว
นี่แหละแบบที่ฝนกินไงเขาจะบอกแบบไม่ใส่ใบกะเพรา
พ่อ พ่อกรทำไมไม่เทน้ำให้หนูเลย
เอาเหรอขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไหนขนมเยอะๆมากินดิ
อันเนี้ยอย่าเอาน้ำผู้หญิง
น้ำผู้หญิง
สีชมพู ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ้าวผู้ชาย
ผู้หญิง ใครโทรมา
คุณยาย
บอกว่าค้างนี่หนึ่งคืน
อ่า
หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ต้องบอกว่าเป็นญาติกัน
ไปกอดคอกันเลยโอ้โห
รักเหรอ
คิดถึง
รักหรอก
ข้าวบอกว่า
ไม่ยอมกินดูสิดุ
โลมา
มากินข้าวยาย
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเนี่ยฝีมือไม่ควรลด
แม่กินข้าว
อาไผ่ไม่กินข้าวอ่ะลูก
จะเห็นนะ
หนูจะมาแล้วหนูจะกลับมา
ยายเห็นแต่หลังคาแล้วพายอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
หนูจะกลับบ้านมาหายายแล้ว
เหรอคะ
ค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
หนูจับมือถือขึ้นสิลูก
หนูจะกลับบ้านไปหายายแล้วอยู่บ้านไม่เห็นคุยเลย
หนูตก
มินิ
ก็ไม่นี้
จานที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมซัดจานที่สองแล้วนะฮะ
ให้ยายมองเพดานเหรอ
อยากกินไหมอ่ะ
คุยกับจิ้งจก <laughs> ยายคุยกับจิ้งจก โอ้ยอร่อยอร่อยจนกินไม่ถูกไม่รู้กินอะไรดี
พี่พายคุยกับยายก่อน
ให้ยายคุยกับเพดานเหรอ
ไม่เอาไว้ในตึ้งไหมแกงส้มนี่
พี่พายจ๋าคุยกับยายก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวยายก็วางแล้ว
ไม่ ตัวเล็ก ไข่แต่ก็ตัวใหญ่
ลมดีจังเลย สบาย
มีอากาศให้น้อง
พี่ขา
เรามาอยู่กันแบบเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างๆเนี่ยหลังกล้องเนี่ยมันจะเป็น น้ำท่วม
พี่ขาเร็วกันไหม
น้ำจะท่วมเดี๋ยวจะหันให้ดู ใช่แต่กางเกงเธอไปเอากระดาษทิชชู่มาหน่อย
ท่วมไม่เยอะ
ไม่เป็นไรไม่
นี่นะเพื่อนๆดูนะ นี่นะครับเนี่ยน้ำก็จะท่วมบริเวณบ้าน แต่ว่าปีนี้หลานบอกว่าท่วมน้อยนะฮะนี่ นะ
เล็ก เที่ย เดี๋ยว พี่ขาเพีย
ใหญ่เลย
ยุย
ว่านหลานมาให้
กระปุก
มานี่แหละนี่สุดยอดกว่านี้
กระปุก
เช็ดกางเกงเพลิดหมดเหรอ
ยุยมันสกปรก
ไอ้เหล็กไปได้นี่
เด็กตามมา
อ๋อ
ตามนี้อยู่ในเมืองตัว
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า ใส่ มา อ่า
ปลากระดีน้อยนะครับ กินทั้งก้าง แต่ผมไม่กินหัวปลา อิ่มแล้วอ้วนเลย ข่าวเข้าเลยอ่ะ ไก่ปลาไก่ปลาเป็นครั้งแรก ในรอบ80 ปี เพราะ
เก่งมาก
ไก่ปลาแกงหนอดเยอะ
แกปลาว่างยา
แต่ว่าซื้อกันรอดเดี๋ยวก่อน ถึงรอดเดี๋ยวก่อนปักเงือกซึ่งว่าปลาพ่นมึงท่อนเอาท่อนออกง่ายไปท่อนควันลุงเงี้ย
ใครจะไปรู้ว่ามีฟัน
โอ้ยตายแล้วเธอใหญ่จังเลย ควันลุง อย่าพูดว่า
ใครจะไปรู้เหรอ
ไงนั่นเดี๋ยวว่าเขาเต้นขึ้นมานี่ มากกว่าอยู่ลึกลงไปหรือว่าพื้น
เต้นนี่เหรอ
อืม
ปวดเดี๋ยวว่าน้ำข้าวบ้านมันเลย
อ๋อ
ฟัง น้ำข้าวบ้านสิ
แสดงตรงนี้ยังสูงกว่าตรงนั้นเลย
สูงว่า นู่นเตะโป๊ะย่างตอนแรกยายเลยเตะโป๊ะย่างนู่น
อ่า
เตะสูงไหมอย่างท่วม
อืม
แต่บ้านเราไม่ท่วมเนาะ
เออแปลกว่ะ
ก็ว่าบ้านนี้ตั้งละว่าเบื่อก็ท่วม
ไม่ท่วม เออแปลกนะเบื่อท่วม
ท่วมไม่ไปท่วมเลยในลุม
พี่ขา พี่ขา พี่
ขนาดไฟโง่อย่างท่วม
เออ
ยังไม่ท่วม
เนื้อหมูนุ่มท่วม
พี่เป็นผี
โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันกับข้าวเหลืออีกเพียบนะฮะกินไม่หมดเพราะว่าหลานทำไว้เยอะมากเลยแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยโคตรๆผมบอกไว้เลยแค่นี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปไหนไปทำอะไรที่ไหนก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย